สนับสนุนโดยซีมาครีม Lotus Impression
ชื่นใจเลย ไม่แพง ลองได้ลองได้
พี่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 ครับมามามานี่นี่นี่หน่อยครับ
มัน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 มีอะไร
ขอขอขอน้ำน้ำน้ำส้มขวดหนึ่งครับ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้
พี่
เออ
เออซื้อน้ำส้มขวดหนึ่งพี่
ได้เลยเดี๋ยวเอามาให้นะ
พี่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 มามามานี่หน่อยครับ
มัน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 มีอะไรเหรอ
เมื่อเมื่อกี้ที่พี่พูดติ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 ดอ่างพี่พี่ละละล้อผมเหรอ
บ้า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 แล้ว ล้อล้อล้อไอ้นั่นมัน ไอ้นั่นมันมันมันไม่ติดอ่าง ล้อล้อล้อมัน
ดีดีดีแล้วนึกนึกว่าล้อล้อผม งั้นพี่ล้อล้อล้อมันเยอะๆเลย
ได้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 เลย เดี๋ยว
นี่
ฮะ
แล้วเมื่อไหร่ผมจะได้เนี่ยพี่ฮะ
เออรอเดี๋ยวดิแหมใจร้อนไปถึงขนาดไหนเออได้เลยน้ำส้มขวดหนึ่งเอ
อ่าอ่านี่ตังค์
อเออ
ฮะ
เป็นไง
ดีดีดีมากเอาเยอะๆอีก
อะไรซื้อขวดเดียวเหรอไม่เอาสองขวดเล่า
ขวดเดียวพอ
เอานะอร่อยนะ
ครับ
เออ
แต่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 น้ำน้ำหน้าหน้ามัน อยากพูดมันไม่ติดอ่าง
เอ้ายังไม่ไปเหรอเนี่ยฮะได้แล้วก็ไปสิ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
เออขอบคุณมากขอบคุณมากเออ
ครับผม ไปหมดแล้วสมอง
มันเป็ดเป็นยังไงมันอายมันปะปะปะไปแล้ว
ไอ้ไอ้คนคนไม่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 ปมปมด้อย
เอาเอาอีกไหม
เอา เยอะ
เอาเลย
ก่อนบ่ายคลายเครียด สนับสนุนโดย น้ำผลไม้อมิตา กาแฟคอฟฟี่โกลด์ เมื่อมีอาการไอ ยาแก้ไอ แอล พี น้ำดำตราเสือดาว
นี่ของคุณดารณีนะคะ
Thank you.
นี่ของคุณค่ะ อุ๊ย รอแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ
อ้าว แล้วทำไมของผมไม่มีเครื่องดื่มเป็นแก้วอย่างนี้มาล่ะครับ
อ๋อ เครื่องดื่มใช่ไหมคะ เครื่องดื่มเนี่ยก็ไว้สำหรับคนที่มีรายชื่อค่ะ ส่วนคนที่ไม่มีรายชื่อ ก็ดื่มน้ำมะพร้าวไปก่อนนะคะ ดื่มมะพร้าวครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งไว้ล้างหน้าสดชื่นดีค่ะอะค่ะ
เออผมว่าเอาแค่ดื่มอย่างเดียวก็พอไอ้ล้างหน้าผมคงไม่ไหวหรอกครับเออ แล้วจะดื่มไงครับนี่หลอดก็ไม่มีเหรอฮะเนี่ย
แหมทำเป็นดื่มไม่เป็นแค่นี้เอง ก็ทำแบบนี้สิคะ อืม ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ อ่า ไอ้ยะลอยจังหู แค่นี้เองค่ะ
เอ้ยไปสอนให้เขาอย่างนั้นสอนวิธีกินเขาให้มันถูกต้องสิเธอ
ดื่มได้เลยค่ะ ทำยังไงคะ
ฉันบอกแหมไม่ยากเลยการกินน้ำมะพร้าวเนี่ยมันต้องกินแบบผู้ดีอังกฤษเขาจะกินในลูกมะพร้าวเลยนะเนี่ยดูดูเอาปากมาใกล้
อ๋อจำได้ใช่ไหมคะเมื่อกี้
เอาจำได้ครับ
ถ้าจำไม่ได้จะทำให้อีกรอบหนึ่ง
ครับผมให้ผมดื่มลูกนี้
ใช่ค่ะ
เอาลิ้นจุ่มลงไปขนาดนั้นให้ผมกินต่อเหรอครับเนี่ย
ก็เรื่องของคุณสิคะ
อ๋อขอบคุณครับ
ค่ะ
เอาละครับสวัสดีครับ ผมรับหน้าที่เป็นพิธีกร ขั้นตอนแรก เราจะแนะนำคุณดารณีเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของมูลนิธิ เฮ้ย ตบอะไรอะตบอะไรนักหนาให้มันมีเว้นวรรคมั่งดิตบให้มันเป็นจังหวะหน่อย สวัสดีครับ ผมรับหน้าที่เป็นพิธีกร ขั้นตอนแรก เราจะแนะนำ คุณดารณีเป็นตัวแทน
อะไรอะ
อะไร อะไร
ก็คุณบอกเองว่าให้ตบให้มันเป็นจังหวะจะโคน
รู้แล้วเป็นจังหวะจากโค้งก็คือตบตอนหัวแล้วพอจบสุดท้ายค่อยปรบมือเข้าใจไหม
อ๋อชอบตอนไหนตบตอนนั้น
เออ
ครับ
ตบหัวกับท้ายใช่ไหมครับ
ตบหัวกับท้ายได้เลยสวัสดีครับ
ครับ
ผมรับหน้าที่เป็นพิธีกร อะไรอะไร ตบหัวท้ายอะไร
ก็นี่ไงท้ายของคุณไง
ไม่ต้องไม่ต้องตบ สวัสดีครับ ผมรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับขั้นตอนแรกนะครับเรายินดีต้อนรับคุณดารณีนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของมูลนิธิที่มาตรวจความพร้อมซึ่งบ้านหลังนี้นะครับมีแต่ความสุขใครมาอยู่ที่นี่รับรองว่ามีความสุขสดชื่นเพราะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติบรรยากาศก็ดีมากที่สุดเลยผมรับรองว่าน้องส้มสมาชิกใหม่มาอยู่ที่นี่จะต้องมีความสุขอย่างแน่นอน
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราอย่าเสียเวลากันอยู่เพชรบูรณ์
อยู่เลย
ตอนนี้เรามาดูการแสดง
แสดง
ของเด็กๆที่กำลังมีความเสา
ความสุข
เชิญท่านพับกบ
พบกับ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับการแสดงชุดนี้ของเด็กๆครับชื่อชุดว่ารำระบำชาวเกาะครับ
ครับ
อีกสักทีนะครับ
อะไร เด็กเด็กพร้อมยังครับ
ประกาศอีกทีนึง
เอาละครับขอเชิญพบกับระบำลำระบำชาวเกาะครับ เด็กพวกนี้นะครับเขามีความรู้สึกว่าเขามีความสุขมากเขามีความดีใจมากที่คุณดารณีเนี่ยมาเยี่ยมบ้านพักพิงแห่งนี้สีหน้าของเขามีแต่รอยยิ้มความสุขสดชื่น การยิ้มของเขาแต่ละคน รอยยิ้มบนใบหน้า ยิ้มเห็นฟัน ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มพร้อมๆกันสามคน
เอาละ
เออเดี๋ยวครับ ต้องจุดประทัดกันด้วยเหรอฮะ
เด็กๆยิ้มยิ้มเข้าไว้เอออย่างนั้นสิ
ไหนเด็ก
ฮะ
ไหนเด็ก
นี่ไงครับ
ไอ้ตัวนี้ก็เด็กเหรอคะ
อ๋อ
ไอ้ตัวนั้นเหรอ
ค่ะ
เด็ก
เด็กเหรอคะ
ครับผม
นี่เขากำพร้าหรือว่าพ่อแม่เขาเอามาปล่อยครับ
คุณจะพูดอย่างนั้นเลย
เออไม่ใช่พ่อแม่มาปล่อยครับคือลูกเขามาปล่อย
อ๋อ ทุกคน ทำตามที่ซ้อมมานะ ถ้าใครขัดคำสั่งแล้วก็ มึงตาย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวครับคุณบรรพต
อะไรครับ
เออเมื่อกี้ผมได้ยินพี่เลี้ยงเด็กๆบอกกับเด็กๆว่าอะไรมึงตายคุณพูดอย่างนี้
เอ๊ะเดี๋ยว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 ใครพี่เลี้ยงผมเหรอครับ
เมื่อกี้เขาขู่เด็กอะไรฮะบอกว่ามึงตาย
คุณนั่งไกลไปแล้วคุณหูเพี้ยนหรือเปล่าพี่เลี้ยงของที่เนี่ยเรียบร้อยทุกคนมีมารยาทสุภาพทุกคนไม่มีทางเลยครับที่เขาจะพูดคำว่ามึงตาย
แต่ผมได้ยินนะครับไม่เชื่อลองถามเขาดูสิครับว่าเขาพูดคำว่ามึงตาย
นี่เมื่อกี้คุณพูดหรือเปล่า
พูดครับ ผมจะพูดว่าผมกำลังจะอธิบายว่า ผมบอกเด็กๆพวกนี้ว่าอุตส่าห์ซุ่มซ้อมกันมานานถ้าเราเล่นหรือแสดงผิดไปเนี่ย คุณน่ะอายครับ
เห็นไหมครับ
คุณมาเลยครับผมพูดว่าคุณอายครับนี่คุณเชื่อไหมตั้งแต่ผมเกิดมาจนอายุสามสิบห้าเนี่ยผมไม่เคยพูด
ใครใคร
สามสิบห้า
สี่สิบห้าเนี่ย
เท่าไหร่
สี่สิบเก้าแล้ว
สาบาน
เออแค่เดียว ผมไม่เคยพูดหยาบคายเลยสักคำหนึ่งผมพูดว่าคุณอายอยู่ๆคุณเราได้ยินว่าผมพูดว่ามึงตายทำไมคุณเกลียดอะไรผมคุณใส่ร้ายผมทำไมผมเสียใจจริงๆคุณได้ยินว่าไงนะ
ผมได้ยินว่าคุณพูดว่ามึงตาย
เดี๋ยวมึงตาย
เห็นไหมไม่มี
เขาเขาอะไรกับผมฮะเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มีคำว่ามึงตาย
ถ้าเด็กเล่นผิดเนี่ย
ใช่
เจ้านายอายครับ
อายผมอายอ่าไม่เป็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่
ขอโทษด้วยนะคะฉันว่าเขาคงจะคลุกคลีอยู่กับโจรมานานก็คงจะคิดว่าคนอื่นเหมือนคุณหรือไงฮะและจริงๆแล้วการที่มาที่นี่เนี่ยคุณก็ไม่ได้รับเชิญนะนอกจากไม่ได้รับเชิญแล้วเกาะเรือมายังจะมาสร้างปัญหาอีกคุณนี่มันแย่จริงๆ
ไม่ไม่ เออ พอพอเถอะครับแค่นี้เขาก็อายผู้คนพออยู่แล้วผมน่าสงสารจริงๆเลยครับคนที่มีปมด้อยแล้วก็มีสันดานที่ชั่วร้ายเนี่ยเขาปรับตัวยากนะคุณ
จริงเหรอคะ
เขาพูดดีเขาก็ฟังเป็นร้ายไปหมด
โอ้
คนแบบนี้อิจฉาอิริษยาเขาไม่ทั่วหมดละครับ
แล้วอย่างนี้เป็นพูดแบบว่า
แล้วเป็นคนที่ไม่มีความซื่อสัตย์ต่อใครทั้งนั้น
โอ๊ยความซื่อสัตย์ไม่มี
ทำเป็นรักครอบครัวทำเป็นรักลูกรักเมียไปไหนหอบหิ้วลูกไปด้วยไม่อยากให้ลูกอยู่ห่างกลางค่ำกลางคืนหอบลูกไปด้วยผลสุดท้ายให้ลูกดมยาสลบลูกนอนอยู่ในรถตัวเองก็ขึ้นไปบนแฟลตนอนกับผู้หญิงคนอื่น
ยังไง เหรอคะ
คนแบบนี้
อ้าว
คุณ
แล้วแล้วคุณรู้ได้ยังไงอะคะ
ผมทำไมจะไม่รู้หรอกผมเคยทำ
สนับสนุนโดยรองเท้าแกมโบสไปเดอร์
งั้นงั้นเรามาดู
ชมการแสดง
ชมการแสดงการแสดงเลยดีกว่า
ของเด็ก
อ่า
เชิญ
ๆเชิญ
ลำระบำชาวเกาะ
สดชื่น
ไพเราะสนอจับใจ
ดีดี
สายน้ำหลั่งไหล
มาก
สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น
เยี่ยมมาก
ตบมือหน่อยครับ
ถอยมา
เห็นไหมครับ
เออเดี๋ยวครับผมดูเด็กๆแล้วดูเหมือนไม่ค่อยเต็มใจแสดงเหมือนโดนบังคับอะไรบางอย่างนะครับ
ฮะ
ใครบังคับ
คุณนี่
ผมดูจากสีหน้าอาการแล้วเขาไม่มีความสุขเลยนะฮะ
คุณนี่ตาฝาดไปหมดนะคนเขามีความรู้สึกว่ามีความสุขคุณก็หาว่าเขามีความทุกข์คุณนี่มีปมอะไรในใจมากมายเลยนะเนี่ยคุณพยายามนั่งสมาธินะก่อนนอนนั่งสมาธิไล่ไอ้สิ่งชั่วร้ายออกจากร่างกายคุณซะบ้างนะเห็นไหมใบหน้าเขายิ้มแย้มแจ่มใสเด็กที่เราอุปการะเนี่ยมีความสุขทุกคนอยู่ดีกินดีนะเด็ก ลองบอกเข้าไปยืนยันเข้าไปสิว่าอยู่ที่เนี่ยมีความสุขไหม
มีครับ
แล้วที่นี่มีอาหารการกินดีไหม
มีครับ
เห็นไหมครับ
มีที่อยู่เหมือนโรงแรมห้าดาวไหม
มีครับ
ที่นี่มีการทารุณไหม
มีครับ
เฮ้ย
มี
อะไรอะไรอะไร บอกถามมันใหม่สิ
ตอบไปสิ ตอบไปดังๆที่นี่มีการทารุณไหม
ไม่มีครับ
มีการทารุณไหม
ไม่มีครับ
พูดดังๆดีมากครับ
ๆพูดดัง และอีกอย่างหนึ่งที่เนี่ยเป็นที่อยู่เหมือนโรงแรมห้าดาว ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ้าวติดติด
เด็กๆที่นี่มีความสุขทุกคนเราพยายามเพิ่มกิจกรรมให้เด็กๆเช้าๆนี่มีลอกท่อครับ ปีนขึ้นหลังคาขัดเช็ดถูทำความสะอาดเด็กทุกคนกล้ามเนื้อทั้งนั้นครับไม่ใช่ไขมันครับแข็งแรงทุกคนสามารถทนทานกับอะไรได้ทุกอย่างจริงไหม
จริงครับ
ดูสิครับกล้ามเป็นมัดๆเห็นไหม
เห็นไหม
ดีมาก
แข็งแกร่งมาก
ครับผม
และไม่ ไม่ไม่ใช่เพียงแต่แค่นั้นนะครับการอุปการะของที่เนี่ยเรายังมีการส่งเสริมถ้าครอบครัวไหนเนี่ยมีความพร้อมและมีเงินมีทองพอจะรับอุปการะไปให้เขามีความสุขและมีการศึกษาที่ดีมีอนาคตที่สดใสเนี่ยเราก็ยินดีที่จะส่งเสริมเขานะครับ
ครับผม
อย่างเช่นวันนี้คุณคุณเชิดมีอะไรจะบอก
ครับผมอย่างเช่นวันนี้นะครับของเราเนี่ยนะครับที่พักของเราเนี่ยจะมีอัครมหาเศรษฐอาหารเศรษฐี อัครมหาเศรษฐีมาจากอเมริกา ซึ่งจะมารับเด็กชายเรียบเนี่ยไปเลี้ยงดูอุปการะให้การศึกษาในขั้นสูงสุดเพราะฉะนั้นพวกเราแสดงความยินดีกับเด็กชายเรียบด้วยครับ
โอ้
จริงเหรอครับนี่ผมจะได้ไปลำลูกกาเหรอครับเนี่ย
อเมริกา
ทำอะไรเด็กอะ
เด็กอาจจะพร่ำเพ้ออาจจะพร่ำเพ้อ
คุณไปตีเด็กทำไมอะ
อะไรคุณนี่เขา
ยุงยุง
ลิ้นไม่
คุณใช้กระบองตีอะ
กระบองที่ไหนมันเจ็บที่ไหน
เนี่ยเขาไว้ตียุงเขาตียุง
ตายแล้วท่าน
ไม่มี
แม่ดิฉันรู้สึกว่าดีใจและก็ภูมิใจนะคะคุณบรรพตคะดิฉันคิดว่าในฐานะที่ดิฉันเนี่ยเป็นตัวแทนของมูลนิธินะคะถ้าดิฉันมาตรวจดูที่นี่เนี่ยดิฉันมีความรู้สึกว่าที่นี่น่าจะให้ความอบอุ่นแก่เด็กได้ดี ไม่ต้องห่วงนะคะดิฉันเนี่ยจะบอกทางมูลนิธิรับรองคุณได้เงินสนับสนุนแน่นอนเลยค่ะแล้วก็สำหรับหนูส้ม
ค่ะ
ดิฉันคิดว่าหนูส้มเนี่ยควรจะอยู่ที่นี่อย่างมีความสุขแน่นอนคุณบรรพตเนี่ยควรจะดูแลหนูส้มได้ดีกว่าพ่อของหนูแน่นอนเลยค่ะหนูไม่ต้องห่วงนะ
ค่ะ
หนูคงอยู่ที่นี่อย่างมีความสุขเอาละค่ะตอนนี้เนี่ยดิฉันคิดว่าดิฉันก็คงจะเสร็จกิจแล้วนะคะดิฉันก็คงต้องขอกลับตัวก่อน
ขอตัวกลับก่อน
ขอตัวกลับก่อนนะคะเห็นกัปตันเขาบอกดิฉันว่าวันนี้ที่เกาะของคุณเนี่ยจะมีพายุเข้ามาคงต้องรีบกลับก่อนนะคะ คุณเสริมคุณก็ควรจะกลับพร้อมกับดิฉันด้วย
เดี๋ยวนะครับคุณดารณี ถ้าไงแล้วผมขออนุญาต พูดคุยกับลูกแล้วก็ล่ำลากันสักแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
อย่านานก็แล้วกันฉันจะไปรอเรือก่อน
เออคุณดารณีครับ
คะ
คุณไปรอเรือนี่ผมว่าจะช้านะครับไปมอม้าจะไวกว่าไหมครับ
เออ แล้วเป็นม้านิลมังกรหรือเปล่าคะเพราะนี่มันเป็นเกาะด้วยนะคะขอตัวก่อนนะคะ
จะกลับ อ่าเพราะฉะนั้นเด็กๆเราควรที่จะกลับไปพักผ่อนทานยาทาแป้งอาบน้ำนอนกันได้แล้ว
ไม่ อ่า
ไปไปไป
นะ ยิ้มส่งหน่อยยิ้มส่งหน่อยยิ้ม
ยิ้ม ยิ้ม
ยิ้มสิ
ยิ้มแต่ยิ้ม
ไอ้คุณคุณใช้กระบองตีเด็ก
อะไรอะไร
คุณอะไร
ไปดิ
ไปแล้ว
เอาละหนูส้มไม่ต้องกลัวนะจ๊ะอยู่ที่นี่ยังมีความสุขรับรองว่าเธอต้องมีความสุขแน่นอน <laughs> ล่ำลากันได้สบายก็ไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วงพ่อเลยนะนะปล่อยปล่อย
ปล่อยเลย
เออปล่อยเขาไปเขาจะไปไหนก็ช่างพ่อนะ
โอเค
อืม
ค่ะ
เออส้มพ่อ เดี๋ยวก่อนลูก
คุณมีอะไรก็ว่ามา
เออ ส้มพ่ออยากจะอธิบายเหตุผลให้ลูกได้ฟังนะ ที่พ่อทิ้งแม่กับหนูไปตั้งแต่เด็กๆที่ที่พ่อทิ้งแม่กับหนูไปตั้งแต่เด็กๆที่พ่อไม่มีเวลาดูแลหนูอะคือพ่อมีเหตุผลนะพ่อรู้ตัวว่าพ่อผิด
คุณรู้ว่าผิด แต่คุณก็ยังทำงั้นเหรอ
ใช่ พ่อรู้ว่าพ่อผิด แต่พ่อก็มีเหตุผลของพ่อ คือ พ่อไม่อยากให้ใครๆมานินทาว่าแม่ของหนูว่ามีสามีเป็นนักเลงแล้วก็ไม่อยากให้ใครมาว่าหนูว่ามีพ่อเป็นนักเลงอ่ะ พ่อก็เลยจำเป็นต้องทิ้งหนูกับแม่ไป เพื่อหนูกับแม่จะได้มีความสุขแล้วก็มีสิ่งที่ดีขึ้นน่ะ
เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นงั้นเหรอ คุณรู้ไหมว่าแม่ เสียใจมากแค่ไหนอะกับความหวังดีของคุณอะ คุณรู้ไหมว่าแม่ เฝ้ารอ จนวินาทีสุดท้ายของแม่ แล้วแม่ก็หวังอะว่าคุณจะกลับมา แต่คุณก็ไม่กลับ แม่ ไม่ได้ตายเพราะโรคร้าย แต่แม่ ตายเพราะคุณ คุณอะฆ่าแม่